กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็ มิรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ผมดีเจทองพูนเมืองย่าโมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา ให้สัมภาษณ์ในรายการเซียมจือลือทั่วไทยนะครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ ที่ มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ยาน้ำสมุนไพรจีนเซียมจือของเรานะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์คุณพี่สุธาทิพย์นะครับ คุณพี่สุธาทิพย์ สมพรนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับ คุณพี่นี้จะมีอาการเป็นโรคเกี่ยวกับกรดไหลย้อน แล้วก็อาการซึมเศร้านะครับ ซึ่ง จะให้การสัมภาษณ์เลยแล้วกันนะครับ คุณพี่ สุธาทิพย์ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ได้ทราบว่ามีอาการเป็น กรดไหลย้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
มันมีน้ำลายไหลเข้ามาที่คอแล้วก็จะมีเสมหะ หลั่งออกมาตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
มันก็จะรู้สึกรำคาญเวลาที่น้ำลายที่มันไหลมาแล้วต้องหา กระบอกกระป๋องอะไรเงี้ยมาคอย ถุยคอยนั่นนะคะคอยถมน้ำลายออกมาค่ะ
ครับผม ครับผม ทราบว่ามีอาการเป็นตัวเหลืองด้วยนะครับ
นานมากเลย ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
นอนไม่ค่อยหลับด้วย
นอนใช่ค่ะ
อ๋อ นี่คือเป็นอาการใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พี่สุธาทิพย์เป็นอาการนี้มากี่ปีแล้วครับ
ก็ ประมาณปี ได้ค่ะ
ปีกว่าๆนะครับ แล้วใครเป็นคนแนะนำให้รับประทานเซียมจือครับ
เออดีเจทองพูนค่ะ
อ๋อ ดีเจทองพูนเนาะนะครับ ผมก็ได้ ไปเห็นอาการของพี่เขานะครับ เนื่องจากผมได้สัมภาษณ์เองแล้วก็ได้ไปเห็นเองนะครับเมื่อก่อนพี่เขาเนี่ย
ค่ะ
จะตัวซีดมากเลยนะครับ มองไม่เห็นเลือดนะครับ คือพูดเลยว่ามองผ่านผิวหนังเนี่ยครับ จะไม่มีสีเลือดเลยนะครับ เป็นสีเหลืองๆออกเหลืองเลยนะฮะ เพราะว่าผมเห็นพี่เขาแล้วก็เลยลองแนะนำดูนะครับ เนื่องจากว่า ได้มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสกับกลุ่มของพี่เขานะครับ ที่อยู่ทาง ซอยบ่อปลานะครับ ลาดพร้าว 101 นะครับ ใกล้ๆกับวัดบึงทองหลางนี่เองนะครับ ก่อนหน้านี้พี่เขาได้ฟังรายการจากดีเจทองพูนเมืองย่าโมอยู่เป็นประจำถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ครับผมก็เลยได้ตัวผมเองผมก็ยังไม่รู้จักกับเซียมจือตัวนี้นะครับ เนื่องจากเราได้ จัดงานขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วท่านประธานธานุชนเนี่ยได้มีโอกาสไปเปิดตัวตัวนี้ ผม ได้ศึกษากับข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ที่ผลิตนะครับ ผลิตสมุนไพรตัวนี้ ซึ่งมีชื่อว่าคุณหมอสถาพรตันติพงศ์พิพัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นอุปนายกแพทย์แผนจีนประจำประเทศไทยนะครับ ได้ดูแลแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลนะครับ คุณหมอสถาพรตันติพงศ์พิพัฒน์มีความเชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรจีนมากว่า 40 ปีนะครับ ยืนยันแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณหมอนะครับ สอบถามคุณหมออย่างละเอียดรอบคอบนะครับ ก็เลยนำสมุนไพรตัวนี้ไปแนะนำให้กับคุณพี่เขานะครับคุณพี่ย้อนกลับมาที่เรานะครับหลังจากคุณพี่ได้รับประทานเซียมจือตัวนี้เข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าน้ำลายที่ไหลมาก็หยุดหลั่งนะคะแล้วก็นอนหลับสบายแล้วทานข้าวได้เยอะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ร่างกายก็รู้สึกแข็งแรงผิวพรรณหน้าตาก็ดูสดใสดีอะ
ครับผม
ค่ะเพื่อนๆที่ทำงานก็บอกมา
ครับตามที่อ่านตามเอกสารนะครับอาการน้ำลายไหลก็หายไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทานอาหารได้มากขึ้นนะครับนอนหลับสบายแล้วก็ผิวพรรณดูดีดูดีจริงๆครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดูดีดีกว่าเดิมที่ผมเจอครั้งแรกที่คุณพี่หนึ่งครับผมโอ้โหสุดยอด
ใช่ค่ะ เออ อย่างนี้นะคะ
นะครับครับนี่เห็นเลือดขึ้นมาเลยนะครับเป็น ครับผมอันนี้เป็นสีชมพูขึ้นมานะครับไม่เหลืองเหมือนแต่ครั้งแรกที่เจอกันว่าอย่างนั้นนะครับคุณพี่รับประทานไปหมดทั้งหมดกี่ขวดนะครับ
ประมาณ3 ขวดครึ่งค่ะ
3 ขวดครึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วคิดว่าจะดื่มต่อไหมครับ
ต่อค่ะเพราะ
<laughs> ต่อเนาะ
ว่าผลิตภัณฑ์อันนี้ดีมากนะคะทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามีแรงแล้วก็นอนหลับพักผ่อนดีแล้วก็น้ำลายที่เคยหลั่งมาก็
ครับผม
หยุดหลั่งค่ะ
ครับผมแล้วท่านผู้ชมนะครับมีปัญหาเหมือนกับพี่สุธาทิพย์นี้หรือเปล่านะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะอย่างอื่นถ้าเกิดเราได้ทานไปแล้วร่างกายเราก็จะแข็งแรงแล้วสุขภาพเราก็จะดีขึ้น
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ สมบูรณ์ ตามที่สรรพคุณ ในขวดนี้นะคะ
ครับผม
เห็ดหลินจือแล้วก็อะไรนะ
ผสมโสมครับแล้วก็ยังมีตังถังเช่านะครับ
คะผสมโสม ค่ะแต่เวลาทานเนี่ย เพื่อนเขาบอกว่าต้องผสมน้ำร้อนผสมน้ำร้อนกินเข้าไปรู้สึกมันจะวาบไปในร่างกายเรารู้สึกก็อบอุ่นแล้วก็ รู้สึกสดชื่นมีพลังขึ้นมาค่ะ
ครับความเป็นจริงแล้วนะครับไม่ต้องผสมน้ำร้อนนะครับหรือว่าน้ำอุ่นนะครับ
แล้วทานได้เลย แล้ว
ให้ ดื่มยาลงไปแล้วเสร็จแล้วนะครับให้ดื่มน้ำอุ่นตามนะครับ
ตามแล้วค่ะ
ครับผมอันนั้นคือข้อที่ถูกต้องนะครับอันนี้ถ้าผสม
เหรออ๋อต้อง เหรอ มันจะ
น้ำมันจะเหมือนคนละอย่างกันนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรครับก็ยังหายใช่ไหมครับถึงจะไม่ถูกวิธีแต่ยังหายครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับ
อ๋อ ค่ะหายค่ะค่ะ
คิดเหมือนผมไหมครับในเมื่อเราเจออย่างนี้ครับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ครับสมุนไพรจีนทั้ง78ชนิดครับ78ชนิด78คุณค่ารวมอยู่ในขวดเดียวกันอย่างนี้ ผลิตโดยคุณหมอสถาพรตันติพงศ์พิพัฒน์ อุปนายกแพทย์แผนจีนประจำประเทศไทยครับท่านจะไม่เชื่อมั่นเชียวหรือนะครับนะครับพี่แนะนำนิดนึงว่า สมควรที่จะรับประทานหรือเปล่า
ก็สมควรมากเลยค่ะถ้าใครมีโอกาสได้ทานเซียมจือนะคะเพราะว่าเป็นสมุนไพรที่ดีเหมาะสำหรับ
ครับผม
ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ครับ
ที่จะรับประทาน
ก็ยืนยันได้ว่าดีจริงๆครับวันนี้ขอบคุณคุณพี่สุธาทิพย์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับเห็นควรแก่เวลานะครับก็
ค่ะว่า ดีค่ะ
จะได้ล่ำลากันไปนะครับ โอกาสหน้านะครับ ทุกเคสนะครับที่มีเคสหนักๆเราจะนำมาเสนอที่นี่ครับ กับบริษัท Love Network นะครับ ท่านประธานพานุชนหงทองครับ ไม่มีหลอกไม่มีต้มครับ คุณหมอสถาพรตันติพงศ์พิพัฒน์ครับ อุปนายกแพทย์แผนจีนประจำประเทศไทยครับ ไม่มีหลอกครับ ขอบคุณครับ